Hi Hi สบายดีเยอรมนี by Creamy นะคะ วันนี้พาปั่นจักรยานดูรอบหมู่บ้านนะคะ มาค่ะ ข้างๆ เป็นป่าข้าวโพดค่ะ สวนข้าวโพด ซ้ายมือเป็น graveyard เป็นสุสาน เป็นที่ฝังศพเนาะ มาดูบรรยากาศที่เยอรมันนะคะ หน้าร้อนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งสีเขียว ส่วนนี้ก็เป็นข้าวโอ๊ตค่ะ หมู่บ้านกินเป็นอย่างนี้เลย สวยเนาะ ไม่ใช่หมู่บ้านกิน หมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ทักทายมาจากประเทศเยอรมันนะคะ ปั่นจักรยานมือเดียว <laughs> บ้านที่คิมอยู่นะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยว สวนข้าวโพดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แวะเก็บข้าวโพดไหม <laughs> บ้านเราก็เก็บไปต้มแล้วเนี่ย หัวอ่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ บริเวณหมู่บ้านที่อยู่นะคะ ที่จริงไม่ต้องปั่นจักรยานก็ได้ค่ะ เดิน แต่วันนี้ขี้เกียจเหนื่อย ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นสุสานนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีคนปั่นจักรยานให้ดู เราจะปั่นช้าๆนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ ตัวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านติดกับสุสาน ที่นี่สุสานไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ แต่ถ้าให้เดินกลางคืนก็ไม่เดิน กลางวันโอเคอยู่คนเดียว แต่ฝรั่งที่นี่เขาไม่ค่อยกลัวผีกันนะ ยิ่งสามีนี่พูดเลยว่า ผีมีจริงที่ไหนเออประมาณเนี้ยค่ะ มาค่ะ อยู่ด้วยกัน ต้องปั่นช้าๆค่ะ เดี๋ยวรถล้ม <laughs> สามีไม่สนับสนุนให้ปั่นจักรยานแล้วถ่ายวิดีโอนะคะ แต่เรามาคนเดียวเราทำได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ เกิดอะไรมาก็เดือดร้อนสามีอีก เดี๋ยวพาแวะนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ อุ๊จอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ จักรยานคู่ใจ อย่าเผาลมเด้อสู มันสิเสีย จักรยานนี่ก็แพงกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ผู้บ่าวเขาก็ปั่นจักรยานกัน ไม่ใช่ผู้บ่าวผู้เฒ่า นั่ง นิดนึง ตรงนี้เขากำลัง ไถดินปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง ค่ะ ตรงนี้จะมีลาแต่ เขาย้ายสัตว์ไปแล้วมั้ง เพราะว่าหน้าร้อนสัตว์น่าจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้นเชอรี่นะคะ แต่ไม่มีลูกแล้ว แต่อันนี้น่าจะเป็นเชอรี่ป่าเพราะว่า มันต้นมันใหญ่มาก ประมาณนี้ ปั่นมาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ Wandern rund um die Burg please place นี่ค่ะแผนที่เมืองแผนที่ Wandern แปลว่าเดินขึ้นเขาค่ะ เนี่ยมีคนรูปคนขึ้นเขาอยู่นี่ ค่ะ หน้าร้อนก็อย่างนี้ค่ะ มีเขียวมีแห้ง ทางนี้ก็ไว้ปั่นจักรยานขับรถได้ค่ะ ตรงขึ้นเขาตรงนั้นอ่ะ มันเป็นบ้านเอาไว้เช่าให้สำหรับพวกทำปาร์ตี้ค่ะ สามีตอนที่ปาร์ตี้สละโสดเขามาขึ้นมาตรงนี้ค่ะ กลุ่มเพื่อนผู้ชายเขาก็ ช่วงนั้นมันหน้าหนาวเนาะ เขาก็มาจุดไฟก่อกองไฟกันแล้วก็ ดื่มกันที่นี่ค่ะ กลุ่มผู้ชายเขาก็จะพากันเข้าป่า เนี่ยค่ะ ร่มรื่นดีนะคะ ตอนไปโรงเรียนก็ขับมาจากฝั่งโน้นค่ะ แล้วก็ไปทางนี้ ขับตรงไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มันจะมีถนนของจักรยานที่เป็นเหมือนไฮเวย์ค่ะ เป็นทางของจักรยาน ขับตรงอย่างเดียวไม่ต้องติดไฟดงไฟแดงค่ะ ก็ปั่นไปโรงเรียนก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ ถึง ปั่นได้แค่ช่วงนี้ค่ะ ถ้าหน้าหนาวมาปั่นไม่ไหวค่ะ หนาวมากก็ต้องขึ้นรถบัส เนาะ เอาบรรยากาศต่างประเทศมาให้ดู มันก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละค่ะ แค่สภาพอากาศมันแตกต่างกันไป ที่นี่มันจะร้อนยังไงมันก็มีลมเย็นค่ะ ลมหนาวค่ะ ไม่ใช่ลมเย็น ตรงนั้นเขากำลังน่าจะขุดไถดินอยู่ค่ะ ที่นี่ฟาร์มเป็นคนรวยมากๆเลยนะคะ farmer อะชาวสวนนะคะ มีดินแค่แปลงสองแปลงแค่นี้ของเขาขายได้ เหมือนพวกข้าวโอ๊ตเนี้ยเขาขายได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องมาตัดเองด้วย เขาก็จะมีคนมาจองไว้ค่ะ มาค่ะ มานั่งเล่นบนภูเขากัน อันนี้คือภูเขาใกล้บ้านนะคะ ข้างหลังก็เป็นฟาร์ม ตรงนั้นก็เป็นที่เลี้ยงสัตว์ พวกแกะ พวกม้า พวกลาค่ะ เขาน่าจะร้อนค่ะ ปกติเขาจะเดินกินหญ้าอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านนู่นค่ะ ขนาดสัตว์ยังร้อนคิดดูดิ เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้คือร้อนมากเลยนะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านหลีผีอยู่เป็นหมู่บ้านที่ปลูกขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วบ้านพ่อแม่ก็อยู่ตรงไปอีกนิดนึงค่ะ เดินหากัน 5 นาทีถึงครับ บ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ พ่อตาแม่ยายบ่เออ คนไทยเรียกพ่อตาแม่ยาย ภาษาเขมรก็ เอากับเมกแม่กับเมก วันนี้ภาษาเขมรวันละคำนะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่ ทุ่งข้าวโอ๊ตพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เนาะเป็นไงบ้างทุกคนชอบไหมค่ะหมู่บ้านที่พิม พามาชมนะคะ นี่ค่ะ ซ้ายมือนี่ก็ไปทางกลับบ้านค่ะ ทางกลับบ้านมีหลายทางนะคะ อุ๊ย ต้องชะลอๆค่ะ <laughs> ถ้าตำรวจมาเห็นจะจับเราไหมเนี่ย ตำรวจไม่จับหรอกสามีจะด่าค่ะ เธอปั่นจักรยานมือเดียวเหรอ ยังไงเธอก็เห็นนะในวิดีโอค่ะ ฉันโกหกเธอไม่ได้หรอก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนมัธยมค่ะ พอ วันปกติก็จะเงียบๆอย่างนี้นะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ก็เงียบกว่านี้ค่ะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้าน ชอบวิดีโอแบบนี้กันไหมคะทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศต่างประเทศว่าเขาอยู่กันยังไงเขาจัดบ้าน ทุกๆบ้านเขาจัดสวนแข่งกันนะคะที่นี่ อันนี้บ้านพักคนชราค่ะ อันนี้สนามฟุตบอลค่ะ ตอนเย็นๆก็มานั่งดูหนุ่มๆเขาเตะฟุตบอลกัน นี่ค่ะ ทางเข้าหมู่บ้าน อินเอเบเกอร์นะคะ เราอยู่อินเอเบเกอร์ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ private walk นะคะ ถึงแล้วบ้านเรา ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าบ้านคิม รถสามีจอดอยู่